โอเคครับ ก็ดีครับ ก็หายไปหลายอัปเดตอยู่นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมมาพูดเกี่ยวกับ UPDATE 7 ก่อนดีกว่า Weapon นะครับ ก็จะเข้ามาใหม่ก็คือจากการสุ่ม 1 อัน แล้วก็จาก part 1 อันนะครับ แล้วก็ perk ใหม่ perk ใหม่ผมลองสุ่มไว้แล้วแหละ ก็จะเพิ่มเกี่ยวกับ Attack Speed นะครับ อันนี้เลย 50% ไม่ได้ดีมากครับ ก็ไปใช้ Double Damage เหมือนเดิมดีกว่า ถัดมานะครับ ก็จะเป็น Passive ใหม่ Critical นะครับ ก็บวก cri 10% Critical Damage อ๋อบวก Damage Cri นะมั้ง คิดว่าใช่นะ มันเขียนว่าอะไรอะ cri น่าจะเป็นอัตราการ cri มากกว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มอันนี้หรือว่าเพิ่มอันนี้ โอเค ถัดมา เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ สัตว์เลี้ยงได้จาก part ตัวไหนวะ ไอตัวที่เป็นนกครับ นกขาวๆ ผมเห็นคนเขาใช้กันอยู่เนาะ นี่ครับนก โอเค ถัดมาเป็น New Cosmetic Cosmetic ได้จากการใส่โค้ดนะครับ แล้วก็จะเป็นได้จากใน part แล้วก็ถัดมาครับ New Bundle อันนี้น่าจะเป็นของอัปเดตก่อนเนาะ น่าจะหายไปแล้ว ก่อนหน้านี้ Bundle เยอะมาก ผมเห็นอยู่ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับ มีแบบทุกอาวุธมั้งแบบเยอะมาก มันไม่จำเป็นต้องซื้อเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้จะมารีวิวให้ดูทุกอาวุธเนาะ แล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นด้วยสำหรับเกมแนวนี้มันเหมือนแบบเราเล่นตามอัปเดต แล้วก็ดูว่าอัปเดตนี้อาวุธไหนดี เราก็ใช้ตามแค่นั้นประมาณนั้น ผมแนะนำเลยอย่าไปเติมหรืออะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องตามอัปเดตไปเรื่อยๆ อาวุธอันเก่าๆก็กากหมดเลยเนาะ ถัดมาเป็นGuide System ทางขวาครับ ก็จะมี quest ให้เราทำด้วย ก็ดีเนี่ยครับ กดเคลมได้ของรางวัลนะครับ ก็ลองทำกันดูครับ ก็ได้ของเยอะครับ Battle Pass System นะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ Rework Profile นะครับ Profile จะแบบมีแบบโชว์ทุกอย่างให้เราดูก็ดีครับตรงนี้ ถัดมาอัปเดตปัจจุบันนะครับ อัปเดตฮาโลวีนนะ แล้วก็อัปเดตนี้ก็จะเป็นแบบมีอาวุธใหม่ อาวุธใหม่ก็อยู่ในระดับที่สูงสุดของเกม แล้วก็ผมไม่รู้ว่าตัวเกมทำไมถึงยัดเข้ามาใน 0.1 หมดเลย สุ่มค่อนข้างยากแล้วผมเสียไปเยอะอยู่อะตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่สุ่มแล้วแหละนะครับ อาวุธค่อนข้างผมไม่ชอบ มันทุเรศ มันอาจจะดีครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่น มันทุเรศไปหน่อย ส่วนตัวก็เลยเลือกที่จะไม่เล่น โอเค แต่ว่าสุ่มมาแล้วลองดู ตอนแรกคิดว่าจะดี แต่ว่ามันก็ดีของมันนะครับ แต่ว่าผมน่าจะไม่ใช้ มันดูแปลกๆ ถัดมา New Raid นะครับ Raid ก็กด Warp เอาก็ได้ครับ นี่ครับ Raid จะดูได้จากตรงนี้ได้เลย ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ทุกอาวุธ เอ้ย ทุกอย่างสามารถซื้อได้เลยครับ แต่ยกเว้นอันนี้นะครับ ต้องไปหาสปิริตของมันก่อนเนาะ ได้จาก raid 1% มั้ง ค่อนข้างยากครับ ของในนี้ แล้วก็ Map raid ใหม่ แล้วก็จะเป็นเพิ่มของ bundle นะครับ ก็ตรง shop เหมือนเดิม มีพวกดาบเข้ามาใหม่เนาะ แล้วก็เป็นไอตัวมือกระดูกขึ้นมา cosmetic ก็ได้จากแบบทั้งหมดเลยครับ จากการลงสู้บอสแล้วก็การซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ New Pet Spooky Cat เนี่ย Spooky มันได้จากตัวนี้เลยแลกได้เลยครับ แล้วก็ไอตัว Ghost นะครับ ได้จากการลง raid แล้วก็สุ่ม drop ประมาณนี้ Happy Halloween อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาแค่เขียนเฉยหรือว่าเขาหมายถึงล็อบบี้ใหม่ โอเค งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูเซตที่ผมเล่นก่อนดีกว่า เซตเนี่ยก็คือผมก็ไปดูจากคนอื่นเข้ามาแหละครับ โบอันนี้ทุกคนก็คงมีแล้วเนาะ ถ้าเล่นตามอัปเดตมาเรื่อยๆ แล้วก็ไม้เบสบอลก็สุ่มเอา <laughs> สุ่มหา แป๊บเดียวก็ได้ ผมสุ่ม spin แรกก็ได้แล้ว มันก็ค่อนข้างเกลือเนาะ แล้วก็เอาเป็นโฟกัสโบ 0.1 ครับ จริงๆก็เอาโฟกัสหมดเลยก็ได้ครับ เพราะว่าจริงๆเราเน้นใช้แต่ skill สัตว์เลี้ยงเอาเป็นปลาหมึกไปนะครับ มันจะมีโอกาส 10% แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็น 100% ที่ cooldown จะลดลงครึ่งหนึ่ง ไอ้ครึ่งหนึ่งผมก็คิดว่ามันไม่ใช่ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวลองไปดูในเกมครับ ครึ่งหนึ่งไหม ผมคิดว่าไม่ Spooky Cat เนี่ยครับ เราสามารถเลือกได้ครับว่าจะใช้ Spooky Cat หรือว่าเอาเป็น Bat ไป เพราะว่า status มันค่อนข้างเหมือนกันเลย เพิ่ม skill damage นะครับ เท่ากันเลย แต่ว่าใส่2ตัวเหมือนว่าจะไม่ค่อยเห็นผลก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่นะครับ ส่วนตัว damage มัน cap มั้ง มันน่าจะมี cap damage ของมัน Spooky Cat เนี่ยมันจะบวก 10% สำหรับคนที่เพิ่งลงครับ ก็ใช้ค้างคาวได้ครับ ก็ดีครับ ผมก็ใช้ค้างคาว แต่ว่านี่เดี๋ยวผมจะมาลอง Spooky Cat เนาะ มันมีโอกาสคีด้วย 10% แต่ว่าอัตราการคี 10% ผมไม่ค่อยเห็นผลมันเลย มันมีเขียนไหมฮะ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็แค่5 crit chance มันยังไม่เพิ่มเลยซ้ำ ผมไม่รู้มัน bug หรืออะไรด้วยซ้ำนะ อันเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นใช้ Bat เนี่ย ตรงนี้เพิ่มนะครับ 65% แต่ว่า damage ที่เห็นมันเท่ากันเลย แล้วก็ cosmetic ที่แนะนำนะครับ ก็2ชิ้นนี้ ตามคนอื่นก็ใช้ของ2ชิ้นนี้ครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมใช้ครับ จะเป็น ลิง อันนี้จะมีบวก 7% skill damage ก็ดีครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมจะใช้เพิ่มพวกนี้ damage มันน่าจะประมาณ 6-7 พันอยู่มั้ง ถ้าใช้ไอ้ไม้เบสบอลนะครับ มันน่าจะ bug นะ ไม้เบสบอลถัดมา ก็ passive นะครับ passive 2อันนี้ค่อนข้างจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันจะเอาไว้ลิงก์กันเอง ถ้าไม่มี damage มันน่าจะไม่ถึงของผม perk อันนี้ด้วยที่สำคัญก็คือ double damage ครับ อย่างอื่นไม่น่าสำคัญแหละ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า ก่อนที่เราจะเล่นนะครับ เราต้องมี candy อันนี้ได้จากการลงด่านทั่วๆไปนะครับ ก็ไอคนที่มี 300-400 เนี่ย เขาต้องลงด่านประมาณ100กว่ารอบได้นะ เพราะว่าผมลงไปแล้วบางรอบก็ได้1อัน 1อันถึง3อัน ส่วนใหญ่จะได้ประมาณ2เนาะ ก็ก่อนเราเริ่มนะครับ เราก็ต้อง กดตีธรรมดาครับเพื่อให้ passive อันนี้ครับทุกคนจะเห็น passive ทางซ้ายบนนะครับ มันติดก่อนก็คือการตี5ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนอาวุธนะครับ โอเค แล้วจริงๆ ถ้าเราแบบเริ่มไวเนี่ย เราสามารถพุ่งไปก่อนได้เลย เพื่อให้ skill ตรงนี้มันจะรีได้ประมาณครึ่งหนึ่ง เราสามารถให้บอสตีเราได้เลย เพื่อให้มันรี cooldown ให้มันเต็มหลอด ถ้าเรารีบเล่นนะครับ แต่ว่านี่ผมพูดไปด้วยเนาะมันก็อาจจะช้าหน่อย เรามาดูกันนะครับ ท่านี้ต้องระวังครับ ต้องหลบ แต่ระยะมันถึงผม ไหนวะ โอเค skill V ครับ ประมาณ 8,000 นะครับ อันนี้คือ pure ๆนะครับ ผมจะหลบบ่อยหน่อยนะครับ ถ้าเล่นเป็นเซตนี้เนาะ เพราะว่าเซตนี้มันเป็นการรีเลือดเองอัตโนมัติเนาะ ทุก 5 วิหรือเปล่าผมจำไม่ได้ double damage มีก็กดนะครับ วิธีการดูที่ผมถนัดก็มองทางซ้ายครับ แล้วก็อันเนี้ยเราจะใช้ skill V ไปก่อนทีหนึ่ง มันจะประมาณ 16,000 แล้วก็หลบนะครับ ถ้าผมหลบไม่ติดโฟมันจะติด มันจะเสียดายโอกาส เดี๋ยวลองดูถัดๆไปก่อนก็ได้ครับ อย่างอื่นก็ใช้ skill ไปครับ ห้ามกดตีธรรมดานะครับ บอสมันมี movement ประจำของมันก็จำๆก็ได้ หรือมันก็เล่นตาม pattern มันเนี่ย ผมก็เล่นตาม pattern เนาะ เนี่ย แล้วเราก็ใช้ skill V ครับ แล้วเราหลบออกมาครับ เพื่อที่จะรอให้มัน cooldown ประมาณครึ่งหนึ่งครับ skill V อันนี้ต้องหลบไกลๆหน่อยครับ โอเค โฟติดนะครับ อันนี้ cooldown มันยังไม่ถึงครึ่ง แต่คิดว่ามันน่าจะได้ใช้ ถ้าได้ใช้คือคุ้มนะครับเนี่ย โอเค อันนี้คือคุ้ม แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้หลอดมันจะลดลงครับ ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน มันไม่ ผมคิดว่ามันไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำอ่ะ มันน่าจะประมาณ 30% ที่เพิ่มขึ้นมา จากการที่ผมเล่นเองเนาะ แต่ว่าถ้าทุกคนยังไม่รีบใช้ skill อ่ะ cooldown มันจะโดนลดไปก็เนี่ยแหละความยากในการใช้ปลาหมึกเนาะ ถามว่าทำไมผมไม่ใช้แมวแล้วก็ใช้แบทนะครับ เหมือนว่า damage มัน cap เอาไว้ที่ประมาณ 16,000 อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันได้แค่ 12,000 ไม่รู้ผมทำอะไรพลาด เดี๋ยวผมให้ดูครับ โฟมันจะหมดนะ นี่รอดูครับเดี๋ยวมันจะลด นี่ครับ มันจะลดเองเลย อันนี้คือข้อเสียของโฟ คือเราต้องเล่นให้ถูกจังหวะจริงๆ หรือว่าเล่นให้ช่ำ แล้วก็ต้องสังเกตตลอดนะครับว่าเราควรจะออกมาตอนไหนเพื่อให้มันเก็บเกรดโฟเนาะ ผมจะออกประมาณแบบตอนที่เราใช้ skill เวทบอลเสร็จปั๊บผมจะออกมา แต่มอนตัวนี้มันมีโอกาสที่มันจะโดดทุบเราด้วย อันนี้โฟน่าจะติดเอาไม่โดน อันเนี้ยเราต้องพุ่งไปให้มอนตีครับ อันนี้คือช้าไปละ เนี่ยโฟมันจะ ไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า เราออกมาแล้ว skill รีแล้ว ถ้าเราโดนมันจะเนี่ยครับโฟติด มันจะเสียได้ cooldown เอา เนี่ยครับสูงสุดประมาณ 16,000 ผมลองใช้แบบ แมวกับค้างคาวแล้ว damage มันก็เท่าเดิม หรือว่าผมทำอะไรผิดก็ไม่รู้ แต่ว่าประมาณนี้ครับ cap damage ผมคิดว่าประมาณ 16,000 ถ้าอยากให้แรงกว่านี้ แนะนำให้ไปอัปเกรดอาวุธมากกว่า ไอตอนที่เราเข้าไปสุ่มครับ ไปกดอัพ เราจะอัพประมาณ damage ด้วยแล้วก็ cooldown ด้วยครับ เอาให้มันพอๆกันเนาะ นี่ หลบออกมาครับ เราต้อง รีบใช้ skill นะครับ เพื่อให้มัน cooldown เนี่ย ถ้ามันครึ่งหนึ่ง โอเค ถ้าครึ่งหนึ่งเนี่ยครับ เราจะยอมโดน damage ได้ ผมจะใช้ประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ cooldown มันจะกลับมาเลย เราจะใช้ได้เลยครับ เนี่ย เราจะเล่นประมาณนี้ครับ ถ้าเราอยากให้มันจบไว จบไวสุดผมน่าจะประมาณ4 นาทีนิดๆเนาะ ไม่ได้ถึง3ถึง speedrun ที่เขาเล่นกัน แต่ว่าเซตเราก็ใช้ตามเขานะครับ ไม้เบสบอลก็แบบเดียวกันเลย ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าไม้เบสบอล มันจะกาก แต่พอใช้แล้วโอเค ผมเข้าใจแล้ว แต่ผมคิดว่ามันน่าจะ bug เนาะ damage เนี่ย 16,000 บางรอบที่ skill เราไม่เห็น damage อ่ะ บางรอบมันก็จะคิด damage ให้เรานะครับ แล้วก็บอสของผมมันจะ bug แบบนี้ ผมไม่แน่ใจคนอื่นเป็นหรือเปล่า มันจะ bug ประมาณนี้ครับ เลือดมันจะค้างอยู่ประมาณ24มั้งสูงสุดที่ผมเห็นที่มันจะค้างเนี่ย24แล้วก็23กับ22แต่ก็นั่นแหละครับ คือมันยังตีแล้วมันตายครับ ตอนแรกผมคิดว่ามัน bug ไปเลย อย่าให้โฟติดนะครับ ระวังโฟติด นี่ ผมว่ามันใกล้ตายแล้วล่ะ นะครับ ถ้าเลือดมันลดประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ย ตัว V นะครับ เราสามารถไปโดนให้มันตีได้เลย นะครับ แล้วก็ cooldown มันจะเพิ่มขึ้นมา นี่ตายละ เวลาน่าจะประมาณ4 นาทีได้ครับ4 นาทีนิดหน่อย อ่ะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ5 นาทีอันนี้มันน่าจะช้าตอนที่ผมเปิดด่านมาด้วยเนาะ มันคิดทั้งหมด ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยมันจะได้ประมาณ40แต่ว่าผมลองไปเล่นหลายคนแล้ว มันจะได้แค่20นิดๆ แนะนำโซโล่เลยดีกว่า แต่ว่าของมันต้องพร้อมนะครับ ในเซตเนี้ยของที่มันจำเป็นที่เราต้องมีนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ passive เลย passive ที่เราจะให้มันติดเนี่ยคือ2อันนี้ ก็คือเพิ่ม skill damage 20 แล้วก็ attack เพิ่ม3 มันจะได้ passive มา แล้วก็ตีธรรมดา มันจะคูณ 1.75 เท่ามาครับที่รู้เนาะ สิ่งถัดมาที่อยากให้จบไปเนี่ยก็คือเรื่องของอาวุธ อาวุธที่เป็นใจความหลัก <laughs> เหรอประมาณนั้นแหละ ก็คือเบสบอลครับ ต้องมีโฟกัส3ด้วยที่มันเพิ่ม skill damage แล้วก็ของสวมใส่ก็ส่งผลเยอะนะครับ มันมีทั้งเพิ่ม skill damage อีก 15 skill damage อีก 20 นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ของที่จำเป็น น่าจะมีประมาณนี้แล้วก็อีก2เกมที่ผมเล่นช่วงนี้ครับ ก็จะเป็น Build a Zoo มั้งแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น Week Legacy <laughs> ผมเล่นอยู่ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดซับกันด้วยครับขอบคุณครับ